Yes. Whoa.
อะไรเย่เย่ โอ้ยสวัสดีค่ะเบียบน้ำกับปากกันเด้อ เออ
อร่อยเหรอ
อร่อย ยำขนมจีน มาแล้วค่ะแฟนคลับแฟนเพจถามแม่ใหญ่นี เธอยำขนมจีนให้ฉันกินเดี๋ยวนี้ยำมาแล้วนะคะยำขนมจีนมีเห็ดหูหนู อย่าลืมสระอีใส่ได้ ก็ไม่เป็นไร <laughs> เห็ดหูหนูใส่ผักก้านจองถั่วลวก แล้วก็มีหัวขิงกับพริกไทยแบบนี้นะคะ ยำขนมจีนแม่ยายนี้กับบอแมนว่าสิให้แฟนคลับแฟนเพจกินตั้งแต่เส้นเด้ยายนี้มาให้แฟนคลับแฟนเพจกินสมุนไพรไปด้วยนะคะ นี่พริกไทย โอ้ เผ็ด กินหัวขิงกับพริกไทย มันดีมันช่วยสลายไขมันสลายไขมันของตัวเองนี่แหละค่ะ ท่านผู้ชมอยากกินตามกินได้เด้อ อันนี้ล้างดีไหมเนี่ย
ล้างดี
ล้างดีไหม
ล้างดี ชิมดูถ้ามันหงายเดี๋ยวไปล้างอีก
ปกติล้างผักกินเองบ่ให้ผู้ใดล้างให้เด้บ่มีความไว้ใจไม่วางใจผู้ใด
อืม
สองซองเลย โค้ก พริกไทยอันแม่หนูนาลวกค่ะลวกใส่น้ำร้อนหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวท่านผู้ชมสิว่าอีนี่มันกินอะไรมีเชื้อราหรือเปล่า <laughs> พริกไทย นี่นะคะ กับหัวขิง ฝักมันน้อยเนาะ โอ้ แก้วสวยเนาะ
ใหญ่ดีเป็นตะนัง
แก้วสวยมาก
เกี่ยวใหญ่ดีเป็นตะนัง
เผ็ด นี่นะ มาเบิ่งข่อยแล้ว ข่อยกินยำขนมเส้นข่อยใส่ พริกไทยกับหัวขิงน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เราก็ไม่ต้องกินเส้นเยอะก็ได้เราก็กินของพวกนี้ เผื่อคนที่ไม่ค่อยกินขิงกินพริกไทย จะได้กินมันเร่งการเผาผลาญดีเหงื่อมันจะมันออกดีที่แม่หนูนากินนะที่แม่หนูนากินค่ะ ไขมัน <laughs> อย่าไปกินแต่เนี้ยอันไขมันหลายเนาะก็ลดมันแน่ก็กินพวกนี้น้ำแน่ อืมอืม อืมอืม อืมหลุยปุ๊ด
น่าน่ะ
เออ
ขอกินชาเขียวหน่อยเด้อ
ชาเขียวโอ้
ชาเขียวกรีนทีเอี่ยงของนางนี่ มันคือแซ่บแท้ แกะซองไม้รถเด้อหนึ่งห่อสี่ซอง
เอาไปกี่กล่องจ่ายตังค์ด้วยนะ
เอาไว้มันได้กินฟรีไหม
กดชิมยังที่ดูแกฉันส้มตำ
ไม่มีของฟรีใช่ไหม
ขอชิมหน่อยนะ นะ
ได้ค่ะ
โอเค
ขบวนการ XS ได้เกิดขึ้นแล้วนะหนูนา
ฮะ
ขบวนการ XS ได้เกิดขึ้นแล้ว
อะไรเอ็กเอ็ก
ก็หุ่นไงคะ XS ค่ะทั้งน้าทั้งหลาน นี่ละ ตกแรงมากินชาเขียวเล่น
เอามันเอาไม่ได้
ยำขนมจีน
เสีย
ลองสูตรแม่หนูนาลองดูนะคะ ถ้าอยากได้ปลาร้ายายอยากได้ปลาร้ายายนี้ก็มีขนมจีนยายนี้ก็มีอันนี้ขนมจีนไม่หมัก ส่วนตัวที่ตัวช่วย ยายนี้ก็มีกาแฟโกโก้ชาเขียวตัวล้มช้าง คอลลาเจนยายนี้ก็มี ฝากติดตามถึงเพจได้ด้วยค่ะเพจหนูนาสวีเดนแฟนเพจคือเพจของยายณียายณีไม่อนุญาตให้ใครนำคลิปยายณี ไปเฮ็ดประโยชน์ส่วนตัวของตัวเอง กราบขอบพระคุณทุกท่านติดตามถึงเพจได้เด้อค่ะเพจผู้ติดตามยอด3.6 ล้าน อันที่เป็น3.6 ล้านเนี่ยนะคะคือเพจของแม่หนูนาที่แท้จริง แม่หนูนาอยากคุยกับแฟนคลับแฟนเพจของแม่หนูนาแบบจริงจังจริงใจเหมือนที่เฮาเหมือนที่พวกเจ้าหูจักข่อย มันนี่เพจน่ะมันหลากหลาย พูดเลยเพจจริงเพจปลอม บ่รู้จักโตแม่หนูนาสินะ เราก็เอาไปน้อยเดียวแบบนี้นะคะตอนนี้แม่หนูนากำลังฟื้นหรือฟื้นฟู ฟื้นฟูเพจตัวเองนะคะ
หรือปลาทองโกไปบ้านเธอ ลาเต้ มันเผ็ดไหม
เผ็ดค่ะลูก
เผ็ดมาก
มา นี่ค่ะแฟนคลับแฟนเพจ EAPP อีแม่สุภูสุคนลูกมาแล้วเด้อยายนี้ พริกไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตุ้ยเลย กลับมาถึงบ้านมาม่ายำขนมจีนส้มตำให้กินหน่อยมาม่า
ฮะไม่ใช่
ยำขนมจีนส้มตำให้กินหน่อยเป็นไงบ้างยำเมื่อกี้อร่อยไหมคะ
ไม่อร่อย มาขนุคอนนั้นหน่อย
หมดแล้วเหรอ
หมดอันไหน
อันเนี้ยหมดแล้ว
บลู บลู
ชาเขียวมัทฉะอ่ะหนูชิมดูหนูชิมมัทฉะมัทฉะลองดู ชิมบ้างเอาชิม อร่อยไหมอร่อยปะ